น้องซื้อหยังก็ล่ะ
ซูซี่
ซื้อสีสาวสีอ่าแต่หาเฮ็ดบ่แม่
บ่ละไหม
หา
หน่อยหนึง
หาหน่อไม้เออ
อืมหน่อยนึง
มันจะเลี้ยงควายฮะ
เออ ไปจอบเอาคือเอานั้นเฮาโง่
อ๋อยกระปูนาเนาะคนบ่ขายบ่แม่
เออ
เออมันซื้อโลเท่าไหร่
โลแปดพัน
หึ
โลแปดพัน
โลแปดพันอีแม่ได้บ่ มาแต่ใส่เด้
มาตนา
มาแต่นา
โดย
เอ้ยมาแต่หาเฮ็ดบ่แม่
บ่ละไหม
หา
หน่อยนึง
หาหน่อไม้
อืมหน่อยนึง
เออ มันจะเลี้ยงควายฮะ
เออ ไปจอบเอาคือเอานั้นเฮาโง่
เออเลี้ยงงูอยู่อยู่สวน
อยู่หน้าอยู่เด้ออืม
อยู่นาพุ่นบ่ เออเลี้ยงแล้วสูงนี่เนาะ เฮาดำนาแล้วเนาะ
เออแน่นี้แหละเอ็ดโหออมแล้วก็ปล่อยเว้น
เออแบบนี้บ่
อืมไปเอาคือให้มันกินละย่า
เออ สบายเนาะ
อืมสบาย
อ้อมคอกระยะเนาะ
ฝนตกเชบ่อ้อซ้ำมันแดดละไปนั่นนี่แหละ
เออ แม่อยู่บ้านเลย
บ้านนี้แหละบ้านผือ
อยู่บ้านน้องผือนี่ฮะ
โดย
โอ้
<laughs>
<laughs> เอาขอบใจละลายเด้อ
โดยอยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดยโดย
เดินทางปลอดภัยอยู่บ้านใดเมืองใด
อยู่หูผู้นากาย
โดย
ลูกละซื้อตุ้ยมาพาเพลินละมาเลาะมาทางบ้านแม่ไปฮอดบ้านกุดน้ำใส
ท่องเที่ยวเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs> เออ
ท่องเที่ยวอ่ะ
โดยแม่นเลย เอาขอบใจแล้วแม่เด้อ
โดยโดยเดินทางปลอดภัย
โดย
ชาวบ้านหักหอมเด้อนะลูกเด้อ
โดย แม่ตู้เพิ่นกามาเต้ เลี้ยงควายท่านผู้ชมเลี้ยงควายเพิ่นว่าไปเอาเผือให้ควายกาช่วงนี้กาเป็นช่วงฤดู ดำนา โซลายกะประชาชนเขตนี้เพิ่นจะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามล็อกท่านผู้ชม นี่แหละ คอกอ้อมไว้อ้อมไว้เพื่อว่าบ่ให้งัวควายออกจากสวนกินข้าวให้ข้าวหน้าท่านผู้ชมเอ้ย ตอนนี้เฮาก็จะเข้าบ้าน บ้านน้องผือ บ้านน้องผือก็จะเป็นอีกบ้านหนึ่งเป็นบ้านผู้ไทย เพิ่นจะปากผู้ไทย
อืมอันนี้เฮือนลูกชายอันนี้นะเฮือนแต่พ่อแต่แม่อยู่
โอ
แม่ละอยู่นอนพุ้นลูกก็
้
แต่งอยู่โคกินแล้วก็ลงมานอน
อ๋อ <laughs> แต่ว่าแม่อยู่หลังนี้เนาะ
โดย
อ๋ออยู่หลัง
โยเฮินแตะเก้าขึ้นฮอดหมางก็บ่จะมาง นอนน้ำลาน
โดย อันนี้เขาห้องบ้านน้องผือเลยบ่แม่
บ้านหนองผือ
อันนี้เป็นบ้านเก่าบ้านเดิมเลยบ่
บ้านเก้าบ้านเลย
อ๋ออยู่บ้านเก่าบ้านเดิมเลยเนาะ
อยู่หันกะวัด เลาะไปนี่กะวัด
โอ้บ้านก็มีวัดบ่แม่
นี่แหละ
โอ้
มีก็มีฮอดชิมฮอดนั้นได้วัด
โอ้
เขาทุ่มจ้าง อันนั้นกรรมกรปูกะโหลเขาแจกเดี๋ยวนี้
โอ้
กว้างเนาะ
คือสิกว้างเนาะแม่เนาะบ้านนี่เนาะ
กว้างได้
จักหลังคาแม่
จากเดี๋ยวนี้หกหกสิบปลายแล้วนะมาหกสิบแปดสิบเก้าวังนี่แหละ
โอ้
หมู่บ้านบ้านตัวนั้นก็มาเฮานี่บ้านตัวเนินนั่นก็มาเฮานี่
อ๋อเพิ่นจะร่วมบ่
ฮะ
ส่งบ้านเฮ็ดในบ้านเดียวบ่
ชามบ้านเอ็ดบ้านดิ
สาม โอ
เท่านั้น้ได้ บ้านนกปางขึ้นไปหันมันก็บ้านเล่า
โดย จะคนลูกแม่ซะ
หลายแล้วหก
หกคน ชายจะคนหญิงจะคนแม่
ใช่ทั้งหมด
ชายทั้งหมดเลยโอ้ได้แต่ลูกไผ่เนาะ
อยู่น้ำลูกไผ่ช่ำเดียวลูกสาว
โอ้จะคนละเอา
เอาหมดเลย
เอาหมดแล้วปาโต
ลูกชายล่าชื่อเตะแทนเฮินหลังนี้ฮะ เอาอยู่บ้านนย่อนพุละ ยังบ่ได้ผู้ลาได้อันนี้นะ เฮินตัวนี้นะเฮินผู้ลายังบ่ได้
อ๋อ โดย
<laughs> ยังไม่เงินจ้าง
<laughs> เอาขอบใจละลายเลยแม่เด้อ
โอ้ย
ขอบใจละลาย
จะดีไม่แห้ง
เอ้ยจิงฮู้เด้
ซื้อซอยค่ะแม่ค่ะ
ยันว่ายัน
บอกในขอเลขเนี่ย
อืม
บอกเลยซื้อเด้
ยันว่าผู้ยันว่าผู้ขายผู้จักเล็กออก
อ๋อเขาบ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ
โอ้สาวโจร
น้องซื้อหยังก็ล่ะ
ซื้อสี่
ซื้อสีสาวสี
แม่น
อยู่บ้านนี่เลยบ่
แม่น
อ๋อ
ซื้อเลขซอยค่ะแม่
<laughs> อายเอ้ยซื้อซอยน้องเนี่ยอาย
ฮะ
ซื้อเลขซอยน้องเลยไหม
ซื้อก็ซื้อแล้ว จะน่าก้อน
มามาแต่ที่ใด
มาแต่บ้านนาหลวงบ่
หน้าหลวง
มาแต่บ้านนาหลวง
อืม
อันนี้เป็นรถจะบ่คือจะอีกคักอีกแน่แท้
แม่น
โอ้
ชื่อไปใช่จัก
เฮือนเจ้าอยู่สุดตัวบ่เฮือนเจ้าล่ะอยู่ปุ่นบ่ อยู่เทิงปุ่นบ่
ชื่อไปใช่
อืมข้ามน้ำพุ่นไปอีกบ่
บ่ข้าม
มันมีน้ำเลยมันมีน้ำเด้
บ่บ่ได้ข้ามน้ำ
เอาเที่ยวได้ซะ
ไม่ใช่กี่วะ
ไปทางนี้ซื้อเลยก็ซื้อทางก็แม่น
อยู่ไหนเอาไปเอาเอาไปเลย
นั่นเราว่าทางเข้าไปเราว่าทางนี้เข้าไปเด้สุดแล้วแม่นเลย
เออแม่นเพื่อนเรา
เฮ้ยบ่ฮู้ดอก
น่าเราว่าผู้ทางปุ่นเฮือนเจ้า
มันค่อยแบบมันมีต้นกล้วย
เออรถมือรถ
อ่าเรามีต้นกล้วยแม่นน้ำบาดาลนะบ่แม่นบ่
ไกลๆกะ ไกลๆหั่นแหละ
น้ำบาดาลบ่
ไกลไกลน้ำบาดาลหั่นแหละ
น้ำบาดาลทางเบื้องขวามือนี่ได้
ครั้งนี้
เออ
แม่น
อ๋อเฮือนน้องบ่
แม่นเลย
อ๋อ ได้หรือบ่
มีบ่สัญญาณ
พิมพ์ใหม่เด้อสัญญาณ
เอาซื้อเล็กกับน้องไหม
เออนะเบิ่งซื่อๆบ่ซื้อซอยเลย
เออ
เออจะน้อยบนนี้
น้องหายได้เนาะบ่ซื้อซอยน้อง
เบิด
นี่จะน้องไปเจ้าไปใส่ซะ
ก็บ่ได้ไปไส
อยู่เฮือน
แม่น
อ๋อน้องอยู่เฮือน
อยู่เฮือนทุกมื้อ
เฮือนทุกมื้อ ว่างทุกมื้อ
ว่างทุกมื้อ
ว่างทุกมื้อ มื้อหน้าตาจะสองคนสิมาลิ้นนำได้บ่มื้อหน้า
ก็ได้
หากินส้มกินหยัง
ได้
ได้มื้ออื่นได้ว่างบ่มื้ออื่น
ว่างตลอดนะบ่ได้ไปไส
โอ้ยว่างตลอด
<coughs> คำบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังเนาะบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วก็ว่างสิไปไส
เออบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ซะเจ้าว่าไปเฮ็ดงาน
บ่ได้ไป
จักปีแล้วเจ้าละ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีละโอ้
ตัวแม่แล้วมื้อช่วงบ้านเนาะ
มาแต่ไสผู้บ่าวนี่
ผู้บ้านเพิ่นก็ยิ้มเปื่อยๆเปื่อยกลายมา <laughs> เออ
มันเผยผลไกลไกลนำมาดานนั้น
เอาใส่เจ้าบ่ฮู้จักเรา
รู้จักแต่บ่ฮู้เรือน
หั่นเราบ่ผู้เฮือนเจ้าอยู่ผู้อยู่เทิงพุ่นว่าเฮือนเจ้าฮะ
ถามเขาโลดดอกอันถามว่าซาวซี่ขายเลขหาเบิดบ้านคนเดียวข้อยขาย เขาบอกโลด
อ๋อข้อยสิจื้อไว้
มื้ออื่น
สาวสี
ใหม่บ่
อะ
มากิน
เอาเบิ่งตัวจริงมื้ออื่นเบิ่งตัวจริงก่อน
เธอสิมากินส้มเด้อ
จักจักสิกินส้มหยังมีแต่บักขาม
โอ้ยหาเอามาแต่เพิ่นก็ได้ให้น้องตามเซตหาก็บ่ได้มีแต่มาเสี่ยงบ่เจอน้องแล้วก็แล้ว <laughs> น้องบ่เวียกแล้วก็แล้วโอ้ยกระปูนาเนาะคุณบ่ขายบ่แม่
เออ
เออเพิ่นซื้อโลเท่าไหร่
โลแปดพันค่ะ
หึ
โลแปดพัน
โล แปดพัน อีแม่ได้บ่
ได้
เอ้ยได้เนาะได้หลายเนาะเฮาขุดเอาหรือว่าเฮางมเอาตามน้ำ
งมเอาตาม
ตามน้ำ
เงาเขา
เออสุดๆแต่มือจากโลแม่สลาย
ชงโลโลไป
เออ
ขายหลายเถือแล้ว
โดยโดยโดยเฮาไปขายอยู่เมืองพุ่นบ่
บ่ขายน่ะ
ขายอยู่นี่เลยบ่โอ้เพิ่นรับซื้อเนาะอืมๆๆๆๆ
สิเลขเถอะแม่สิเลขเถอะแม่
อัน
น้องสาวซื้อเลขเลยแม่ซื้อเลขเลยแม่ซื้อเลขซะน้องเด้
เอา เอาเลขนั่นแน่
เอาเลขหยังเอาเลขมันออกบ่
เลขอันกระเบื้อ
ที่แมงกะเบืออ่ะจดเลยน้องจดเลยจดให้อายเลยแมงกะเบือว่ะอ่าจดให้น้องเลยจดให้น้องจดให้อายลำเงินเลยอ่ายิ้มยิ้มสาวสีบ่
แม่น
แม่น
สาวสีคนผู้งามเนาะ
แมงกะเบือ
อยู่บ้าน
แล้วก็
สิหลายๆเลยก็
สี่สี่หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
โอ้ยสี่หนึ่งเก้าอีกบาทนี่อ้าว
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
เออโถ้ยห้าพันโอ้
สี่ร้อยล้านบ่
บ่
บ่เฮ้ยลำเงินเก็บประเสริฐมานำมัน
ขอบใจ